เออ ก็จูงควายนั่นล่ะ เจ้าว่าควายไผ เจ้าว่า
เอ้า ก็ควายอัน กูว่าแม่นควายผู้บ่าวนั่นล่ะ เพิ่นมาเลี้ยงควาย เพิ่นว่า
ผู้บ่าวใด ผู้บ่าวหดบักนาวนั่น
อุ้ย อุ้ย คนหล่อๆ นั่นตัวนี้ อุ้ย อุ้ย <laughs> มาเลี้ยงควายถืกมามกูแล้วบาดนี่ กูสิจอบให้เห็นหน้าคักๆ เลย คนหล่อๆ นี่ มึงสิไปไสเสีย อุ๊ย มีแต่เพิ่นผู้เดียวงอมๆ อยู่หั่นอย่างดี มึง เสร็จกู <laughs> เสร็จกูแท้บาดนี้
จอบผู้ใดอีกเนาะบาดนี้ มาหัวบ่ายังอยู่นี่อีก ไปเฒ่าผีบาด เจ้ามาจอบอีหยังเดี๋ยวนี้แม่ใหญ่
โอ้ย มึงมาหยังบักอันนี้ โอ้ย กูเบื่อมึงแฮง มาขัดขวางความสุขกูได้บักนี่
ขัดขวางอีหยัง
กูมาจอบผู้บ่าวมาเลี้ยงควาย ผู้หดบักนาวน่ะนะ
ผู้บ่าวเลี้ยงควาย
เออ เพิ่นมาเลี้ยงควายมื้อนี้ กูไปสืบมา นั่นๆๆ
ควายเพิ่นอยู่ไส
เอาก็นี่เด้ อุ้ย กูเบื่อแฮงได้บักอันนี้ อุ้ย จักอีหยัง
ควายเพิ่นอยู่ไส ข่อยถามนี่ ควายเพิ่นอยู่ไส
นั่นเด้ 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 ควายเพิ่น
โอ้ย เจ้าเบิ่งดี
ๆ เอาเบิ่งดีๆ จังใด นั่นๆๆ
เออ ก็จูงควายนั่นล่ะ เจ้าว่าควายไผ เจ้าว่า
เอ้า ก็ควายอัน กูว่าแม่นควายผู้บ่าวนั่นล่ะ เพิ่นมาเลี้ยงควาย เพิ่นว่า
ผู้บ่าวใด ผู้บ่าวหดบักนาวนั่น
เออ
โอ้โหย
ผู้ใด
เจ้ายังบ่ทันเลิกทันแล้วบ่
โอ้ย บ่ ออนซอนเพิ่นหล่อนะ
เจ้าแนมเบิ่งควายดอนตัวนั้นเบิ่ง หึ เจ้าแนมเบิ่งควายดอนตัวนั้นเบิ่ง
มันเป็นหยังบาดนี้
เออ เจ้าว่าควายไผ
เอ้า มึงหมายความว่าจังใดก็เดี๋ยวนี้แหม
เอ้า
ฮะ
ข่อยก็ออกมาหยังเจ้าฮู้อยู่บ่นี่
เอ้า ไผสิฮู้ล่ะบักอันนี้
ข่อยว่าข่อยสิมาเอาควายกินน้ำคือกัน
อุ้ย จักอีหยังเว้ย
ข่อยจะมาควายกินน้ำแต่กะพ่อใหญ่ลาวให้กินแล้ว
ฮะ
ข่อยสิเมือก่อน ข่อยสิเมือก่อน พ่อใหญ่ลาวจูงให้ควายกินน้ำแล้ว ข่อยเมือก่อนเด้อ
พ่อใหญ่มึงเต้นั่น
เออ
อุ้ย บักห่า กูก็ว่าแม่นผู้บ่าวหมู่บ้านนี่ บ่แม่นซั่นเต้ หึ มันแม่นอยู่บ่นี่ หึ
อิหยังล่ะ เอา
หึ แม่นความมันบ่ หึ โอ้ย โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย บ่ได้แท้ กูเป็นน้ำตากูอีหลีตัวล่ะ เฮ้ย กูหลงจอบอยู่จนว่าเว้ย